สวัสดีครับเต้ TRUCK ONLY ครับวันนี้เราอยู่กันที่งาน Isuzu Race Spirit สนามที่ 1 นะครับ ประจำปี 2023 อยู่กันที่สนามคลอง 5 นะครับบางกอก Drag Avenue วันนี้เราได้ข่าวมาจากทางบ้านนะครับว่า มีรถคันใหม่เพิ่งเสร็จขึ้นมานะครับ จาก เสือร้ายเมืองสุพรรณพุทธคุณบอลบุ๊กนั่นเองนะครับ จะเป็นรถอะไรรุ่นไหน อยากให้ขอเก็บไว้นิดนึงแล้วเดี๋ยวไปชมกันว่ารถคันที่เราจะมาให้ชมกันวันนี้ มีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนและมีความแรงมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปคุยกับบอลกันไปลุย
SIA ตอบแทนลูกค้าสมาชิกพาเที่ยวมัลดีฟส์มูลค่ากว่า 3 ล้านบาท กับทริปท่องเที่ยวมัลดีฟส์สุด Exclusive สุขสนุกสดชื่นกับธรรมชาติ กินไม่อั้นพร้อมกิจกรรมอีกมากมาย เช่น กิจกรรมดำน้ำชมธรรมชาติใต้ท้องทะเล และชมปลากระเบน กับกิจกรรม Manta Snorkeling ดูความสวยงามใต้ท้องทะเล ผ่านเรือท้องกระจกกับกิจกรรม Semi Submarine และกิจกรรม Sunset Cruise ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตก สุดโรแมนติก อีกทั้งยังมีกิจกรรมสุดพิเศษอื่น ๆ อีกมากมาย สำหรับในปี 2566 นี้จัดหนักจัดเต็มยิ่งกว่าเดิมกับทริปสะสมแต้ม member ปี 2566 พาลูกค้าเที่ยวทั้งยุโรป เอเชีย และภายในประเทศไทย รายละเอียดการสะสมแต้มตามข้อมูลที่ขึ้นข้างต้น จัดเต็มกว่าเดิมแน่นอน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 02 119 7111
อ่ะตอนนี้ก็มาอยู่กับอีกหนึ่งอู่นะครับที่ต้องบอกว่าตอนนี้รถคันใหม่ของเขาเพิ่งเสร็จมาแล้วก็เป็นกระแสมากๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวเองเป็นทางการอีกทีหนึงครับ
ผมอู่บอลบุ๊กเสือร้ายเมืองสุพรรณนะครับ
เสือร้ายเมืองสุพรรณพุทธคุณบอลบุ๊กนะครับหลายๆคนรู้จักกันดี
ครับ ใช่ครับ
คันนี้เลยที่มาที่ไปเป็นไงครับ
ครับ ก็ ใช้เวลาสร้างขึ้นมาระยะเวลาไม่ถึงเดือนฮะคันนี้3000 โปรคันนี้
เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ถึงเดือนอีกแล้ว
ไม่ถึงเดือนนะ
ทำไมเดี๋ยวนี้นักแข่งแต่ละคนแต่ละอู่นี่เขาใช้เวลาสร้างรถกันแบบ2 วีคมั่งเดือนหนึ่งมั่ง
คือมันจะตรงกับงานแข่งที่เราจะต้องแข่ง
อ่าฮะ
แล้วรถ ก็คือ สร้างให้ทันงานแข่ง
เอาง่ายๆว่าเรารู้ว่า Isuzu Race Spirit เนี่ยเขาจัดเดือน 5
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีโปรเจกต์สร้างรถคันนี้ขึ้นมา
ใช่ใช่
แล้วทำไมมันถึงฉุกละหุกกระทันหันขนาดนั้น
ฉุกละหุกครับ งานที่อู่เยอะด้วยครับงานหน้าร้านเยอะ
<laughs>
แล้วก็เราก็ทำงานหน้าร้านปกติทั่วไปทีนี้จะถึงงานแข่งก็แบบว่ากระทันหันก็ต้อง
อยากร่วมสนุกกับเขาซะหน่อย
ร่วมแล้วก็ต้องเร่งเลยครับ
ครับ
ใช่
คันนี้วิ่งในรุ่นอะไรครับ
3,000 Pro ครับพี่
3,000 Pro ใช้เวลาสร้างไม่ถึงเดือน
ใช่ฮะ ไม่ถึงเดือนฮะ
ไม่ถึงเดือนคัน
ไม่ถึงจริงๆใช่ครับผลงานของทางอู่เลย
นี้ก็คือเป็นผลงานของทางอู่ ถูกไหม เฟรม
เฟรมนี่เป็นของ TS นะครับช่วงล่างซิ่ง
ทีช่วงล่างซิ่ง
ชลบุรี
ช่วงนี้ก็กำลัง
ครับ
ดังในเรื่องของการสร้างรถขึ้นมาแต่ส่วนของเครื่องยนต์
ใช่ เครื่องยนต์เป็น ของทางอู่เลยแต่ว่าอุปกรณ์ก็เป็นของ MRX ทั้งหมดเลยครับ
ลูกก้านข้อ MIX ทั้งหมด
ใช่ MRX ก็จะมีแคมเป็นแบรนด์ USA ที่เราสร้างขึ้นมาครับ ใช่
ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่บอยนะครับดูอยู่นะครับ
ครับ
ก็แทบจะทุก EP นะครับตอนนี้รถแข่งแทบจะทุกอู่ใช้ MIX นะครับพี่บอยต้องเข้าแล้วแหละนะครับตอนนี้นะครับ
ใช่ MRX
<laughs> ทีมงานเริ่มแย่แล้วนะครับตอนนี้มาถึงเรื่องของเทอร์โบกติกาว่ายังไงบ้างครับรุ่น
<laughs> ครับ ครับ
3,000 Pro
กติกาก็ใช้เป็นฝาหน้ามิติ 3,000 เสื้อกลาง 3,000 โครงหลังมิติ 3,000 ครับครับ
แต่ส่วนใบก็เป็นสูตรของทางอู่ของเรา
ส่วนใบนี่ก็จะเลือกใช้ตามสเปคเครื่องยนต์ที่เหมาะสมครับพี่
คันนี้ความจุอยู่เท่าไหร่ครับ
ไม่ คันนี้เครื่องขยายเป็น 3,200 ครับ
ทำไมต้องขยายจาก 3,000 เป็น 3,200
ก็ได้ระยะชักเพิ่มขึ้นนะครับแรง ซีซีเพิ่มขึ้น
torque มากขึ้น
torque มากขึ้นครับก็ผมเน้นเครื่องใหญ่ๆอยู่แล้วอู่ผมชอบแบบสไตล์พีชีพอยู่แล้ว
สไตล์พีชีพ
<laughs> ใช่เอาแรงว่า
ก็ 3,200 ซีซีคันนี้เคยขึ้น
ครับ
dyno ยังครับ
ปั่นไว้709ตัวครับ
ก็ตีไปประมาณกลมๆประมาณ700 ม้า
700ม้า
กับเครื่อง
torque 1,450
โอ้
ครับ
ทั้งที่เทอร์โบลูกเล็กนิดเดียวแต่ torque มหาศาลมาก
ใช่ torque เยอะครับ
เนื่องจากด้วยซีซีที่เขามีขนาดใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ ก็การตกแต่งหัวลูกกึงหัวลูกด้วยวัดซีซีก็ตามสูตรของเราเลย
ตอนนี้ก็เป็นสูตรของที่อู่เลยหลายๆคนนะครับเอ่ยชื่อนี้เห็นรอยสักก็รู้อยู่แล้วอู่นี้
ใช่ครับ <laughs>
วารันตีเรื่องความแรงแน่นอน
ใช่
มาถึงระบบส่งกำลังกันบ้าง
ส่งกำลังก็ เกียร์ VGS ครับเฟืองท้ายเบอร์
เกียร์ VGS
3.1
นี่บอกเบอร์ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหไม่หวงสูตรด้วย
บอกเบอร์เลยครับ ครับ แล้ว
คลัตช์ครับคลัตช์
คลัตช์เป็น BRC ครับ
ทำไมเลือกใช้เกียร์ VGS
เกียร์ VGS ผมว่าอัตราทด เกียร์ต่อเกียร์ครับมันได้เนื้อ มันได้เนื้อก็คือว่าได้ความเร็วที่เท่ากันทุกๆเกียร์
คือเอาง่ายๆว่าเราลองมาแล้วแหละเราเจอท่ามาแล้วแหละเพราะฉะนั้นเวลาสร้างรถคันนี้มันถึงใช้เวลาไม่นานถูกไหมครับ
ใช่ครับ ไม่นานครับเพราะว่าเราทำรุ่นนี้ตั้งแต่
อ่าฮะ
หลายปีแล้วครับรุ่น 3,000 Pro เนี่ยเราเล่นมาค่อนข้างที่จะนานแล้วใช่ครับ
ก็เรียกว่าคุ้นเคยกับเขาในเรื่องของกติกาในเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็ทุกๆอย่างที่เป็น
ใช่
3,000 Pro
ใช่ครับใช่
อ๋อ ความคาดหวังของคันนี้เวลา
ก็ 8 วิอยู่แล้วพี่เพราะว่า
<laughs> พูดเหมือนไม่มีอะไรอ่ะเสียดายกล้องไม่อยู่อยากให้กล้องเห็นมากเลย8 วิอยู่แล้วพี่
ครับ <laughs> 8 วิแล้วพี่
คือโปรเจกต์ตั้งแต่ตอนก่อนสร้างเลยอ่ะเราก็คาดหวัง8อยู่แล้ว
8อยู่แล้วครับเพราะว่า อันเนี้ยลงแต่พื้นครั้งแรกก็90แล้ว
โอ้โห
ใช่ครับ
แตะพื้นรันแรกเลย
รันแรกเลยไม่เคยซ้อมที่ไหนมาก่อนเลย90แล้วง่ายๆเลย
Aztec Force โช้คอัพพรีเมียมเกรด ความนุ่มนวลที่แข็งแกร่ง Smooth but strong.
ครับ
ตรงไหมรถตอนออกรันแรก
ตรงครับ
ตรงตั้งแต่รันแรกเลยเหรอครับ
ยอมรับว่า ตรงตั้งแต่รันแรกไม่ได้ปรับแก้ไขอะไรทั้งนั้นเลย
อันนี้ก็ต้องเป็นพูดง่ายๆว่าเป็น ฝีมือของทั้งอู่บอลบุ๊กเองด้วยแล้วก็ช่วงล่าง TS ด้วยใช่ไหมคือหลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบรถมันถึงออกมาสมบูรณ์แบบ
ใช่ครับ ช่วงล่าง TS ใช่ ถูกต้องครับ
อยากเห็นเวลาเท่าไหร่นะ
8สบายสบาย8อยู่แล้วพี่
ไอ้คุยตอนตัดต่อนะคุยช่วยแบบ8 8 8อย่างนี้ที่หน่อยได้ไหม
8อยู่แล้ว
ยังไงก็8
<laughs> ไงก็8
แล้วหลังจาก
ครับ
ที่ซ้อมรันแรกใช่ไหมพอวิ่งเวลาดีสุดคันนี้เลยตอนซ้อมอยู่ที่เท่าไหร่
90ครับ
90ก็คือยังไม่เห็น8ณเวลานี้
ยังครับยัง
เนื่องจากรถมันเพิ่งเสร็จแล้วเราเพิ่งมีเวลาซ้อม
ใช่มันต้องลงพื้นแล้วเราก็เก็บรายละเอียดในทาง
อือฮึ
ครับเราเก็บรายละเอียดบน dyno เรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
แล้วก็
ตอนนี้เหลือในแท็ก
เหลือใน track ก็ฟังเสียงว่า
อืม
ขาดตรงไหนมั่ง
อื
เราก็เอาไปเพิ่มตรงนั้นครับ
ม
BRC Go Further Go Faster.
อันนี้คือเรา qualify เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
เข้ารอบ
เข้ารอบครับ
ไม่มีทางที่จะไม่เข้าหรอกอูเดโท เข้าไปแล้วเดี๋ยวต้องไป battle นะเขาความคาดหวังเลยตอนนี้มัน 90 อยู่ใช่ไหม
ครับ
หลังจากนี้ไปหลังจากที่เราคุยกันจบอยากเห็นเท่าไหร่
ครับ ผมอยากเห็น8อยู่แล้ว
8เท่าไหร่ไม่รู้แต่ขอให้ได้8
ครับ ใช่ครับ8เท่าไหร่ก็ได้
ตอนนี้เราใช้ boost อยู่เท่าไหร่ตอนที่เราวิ่ง 90
70ครับ
70 ก็คือ boost คงไม่ได้ขยับ
อ่
ใช่ไหมหรือขยับได้อีก
อาจจะต้องขยับแล้วล่ะครับ
เฮ้ยไปอีกว่ะไปอีกว่ะนานๆจะเห็นบอลบุ๊กบอกว่า
อาจจะต้องขยับแล้วแหละ
ต้องขยับว่ะเพราะว่าแต่ละคนเพื่อนๆพี่น้องเราก็เร็วๆกันทั้งนั้นนะเวลานี้
เร็วทั้งนั้นครับยอมรับทุกอู่เบียดกันหมดครับ
เร็วๆกันทั้งนั้น แล้วก็อย่างที่ทางอู่แจ้งไปตั้งแต่แรกเมื่อกี้นะครับว่าเวลาเต็มตัวเราน้อยมากใช่ไหมรถเราก็เพิ่งเสร็จแล้วก็ซ้อมก็แทบจะไม่ได้ซ้อมเลย
ใช่ครับเต็มตัวน้อยครับ ไม่ได้ซ้อมเลยครับ
ไม่ใช่แทบนะสรุปคือไม่ได้ซ้อมเลย
ไม่ได้ซ้อมเลยครับ
ลงพื้นเลย90 เลย
ลงพื้นใช่ครับ
ก็มีอะไรฝาก FC ทางบ้านไหมสำหรับการเชียร์รถคันนี้
ครับฝาก FC ทุกท่านนะครับในประเทศไทยนี้ทุกจังหวัดเลยนะครับ <laughs> ทุกจังหวัดเลยฝากเชียร์ผมด้วยนะครับอู่บอลบุ๊กนะครับหรือชื่อที่ในวงการเขาคุ้นหูกันเลยพุทธคุณบอลบุ๊ก
พุทธคุณบอลบุ๊ก
นะครับ ก็เราจะทำให้ดีที่สุดนะครับสุดฝีมือแล้วครับแล้วก็ฝากอู่ผมด้วยนะครับอู่บอลบุ๊กอยู่สุพรรณนะครับจะเอารถเข้ามาทำสเต็ป ตั้งแต่หลักพันนะครับไม่แพงแน่นอนเข้ามาพูดคุยติดต่อกันได้ครับ
รถแข่งแบบนี้รับสร้างด้วยไหม
รับสร้างครับรถแข่ง
รับสร้างด้วย
ทุกรุ่นเลยครับใช่
เอาทุกเวทเอาทุกเวท
ทุกเวทครับ
อันนี้มันเป็นสนามแรกของงาน Isuzu Race Spirit
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้บอลพูดถึงงาน Isuzu Race Spirit ที่เหลืออีกจนถึงสิ้นปีเลย
ครับงาน Isuzu Race Spirit ก็ เป็นงานที่น่าติดตามครับ
ถือว่าเป็นงานใหญ่
เป็นงานใหญ่ที่สุดเลยถ้าใครมาร่วมงานเนี้ยก็ถือว่าแบบว่าแน่เจ๋งจริง
หัวแถวของประเทศ
ใช่ถ้าไม่เจ๋งนี่คือไม่โผล่มางานนี้แน่นอน ครับใครมาก็ถือว่าแจ๋วครับงานเนี้ยครับ
ก็ถ้าสนามนี้ผ่านไปได้ด้วยดีสนามที่เหลือน่าจะต้องมีเวลาสวยๆให้เห็น
สวยแน่นอนครับพี่ใช่
นี่นะครับฟังจากปากเองนะครับ <laughs> ฟังจากปากบอลเอง
เพราะผมชอบอยู่แล้วไอ้ที่ว่าทำลายสถิติตัวเองนะครับใช่
คือคนอื่นเป็นไงไม่รู้
ไม่รู้ครับ
วันนี้เราได้เท่านี้พรุ่งนี้ขอเร็วกว่านี้อีก
ใช่ทำลายสถิติตัวเองตลอดครับ
นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาพัฒนามาได้ถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็ทำให้ FC หลายๆคนถึงหลงรักเขาถึงชอบเขา
ครับ
นี่ดูรอยสักนะนี่คนอาจจะดูน่ากลัวดูเป็นไงสุภาพไหม
<laughs> ครับ
สุภาพมีอะไรให้ขิงถึงเพื่อนๆเราบ้างอะ
ใช่ครับ
ที่เราจะต้องเจอกัน
ก็ ครับสู้ๆทุกคนนะครับผมสู้เต็มที่อยู่แล้ว
วันนี้
พลาดนิดเดียวเดี๋ยวผมสอยเลยละ
โถนึกว่าจะไม่ขิงแหมเปิดมาซะดีสรุปมีขิงนิดนึง
<laughs> นิดเดียวจริงๆ
นิดเดียวฝาก
ก็เป็นเพื่อนกันรู้จักกันทั้งหมดเหรอครับ
เพื่อนพี่น้องกันหมดในวงการ
ครับครับใช่
สร้างรถและรถมาด้วยกันนะครับแล้ววันนี้นอกจากรุ่นนี้เป็น
ใช่ครับ
3,000 Pro แล้วที่อู่มีส่งรถอะไรเข้ามาอีกไหมครับ
ใช่ครับ 3,000 Pro เรามี2คันครับคันนี้กับคันนู้นจอดใกล้ๆกันเลย
อ๋อคันฟ้าจอดใกล้ๆกัน
ใช่แล้วก็มีรุ่นยอดนิยมเลย1.9
แล้ว
Turbo Standard
1.9 Turbo Standard
ใช่ครับ
ก็แล้ว ตัวบอลเองขับกี่รุ่น
ผมขับ2รุ่นครับ 1.9 Turbo Standard แล้วก็
ก็คือ เพราะว่า 3,000 Pro กติกาให้ได้แค่
แค่คนเดียวนะครับขับรถต่อคันหนึ่งคัน
อ๋อก็คือนักแข่ง1คนต่อรถ1คันนะครับนักแข่งไม่สามารถจะข้าม
ใช่ครับ
ไปขับอีกคันหนึ่งในอู่ตัวเองได้หรืออู่อื่นก็ขับไม่ได้
ใช่ ไม่ได้ครับ
อ๋อนี่เรื่องด้วยกติกาเขากำหนดไว้
ครับ
ขอพูดถึง 1.9 นิดนึง 1.9 ความสนุกกับ 3,000 Pro ต่างกันยังไง
1.9 ก็จะเป็นความเร็วไล่เลี่ยกันครับ
อ่าฮะ
มันสนุกตรงที่ว่ามันเบียดเบียดกันนี่แหละ
อือฮึ
11วิเหมือนกันแต่ว่าจุดหลังครับใครพลาดในการขับหรือในการต่อเกียร์เนี่ยก็พลาดเลยแต่ความเร็วมันไม่หนีกันมันสนุกตรงนี้
อือฮึ คือเอาง่ายๆว่าแต่ละอู่เนี่ยเพื่อนๆกันเนี่ยมันเขาก็เก่งก็เร็วเหมือนกันหมดทีนี้อยู่ที่นักแข่งอยู่ที่ความพร้อมแล้ว
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
คือ
ออกดีใช่ครับ
ทุกคนเร็วหมดอยู่ที่ใครจะพลาดก่อน
ใช่
ใช่ไหม
สนุกตรงนี้แหละครับรุ่นเนี้ย
ประสบการณ์ของนักแข่งแต่ละคนมีส่วนสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับ
ใช่ครับ ประสบการณ์ประสบการณ์สำคัญที่สุดครับในการสำคัญที่สุดเพราะว่า
สำคัญที่สุดเลย
เราขับเนี่ย เราต้องคิด ก่อนจะออกตัวเนี่ยคำนวณ <laughs> เหมือนคิดคำนวณเหมือนคณิตศาสตร์เลยครับว่ามันลื่นเราต้องใช้รอบต่ำลงเท่าไหร่
ทุกอย่าง อ่าฮะ อืม
ใช้บูทออกตัวเท่าไหร่หรือว่าถ้ามันหนึบเราสามารถเพิ่มรอบออกตัวได้เยอะ
เติมคันเร่งเข้าไปอีกได้
ใช่ครับต้องคิดทั้งหมดเลยครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือประมาณนะครับถ้าอธิบายง่ายๆก็คือสมมุติว่าไม่ใช่ว่าไปถึงหน้า track ปุ๊บรถเราแรงเท่าไหร่ไปถึงใส่มันหมด
ใช่
ถ้า track มันยังมันลื่นอยู่หรือว่ามันยังไม่เหนียวพอ
ใช่
คุณไปคุณก็ฟรีทิ้ง
ถูกต้องครับ
หรือสมมุติว่าถ้า track มันเหนียวแล้ว
ครับ
คุณไปออกรอบสูงเกิน
ครับ
มันก็ดูดเกิดการเสียหายได้อีก
เสียหายได้อีกใช่
นี่นะครับที่บอลบอกว่าอยู่ที่ประสบการณ์นักแข่งจริงๆ
ครับ ประสบการณ์ใช่
อันนี้จริงๆต่อให้รถคันเดียวกันคนขับคนละคน
ใช่ครับ ใช่เวลาต่างกันใช่เราจะได้เปรียบตรงที่ว่าเราทำเองแล้วก็ขับเองด้วยครับ
เวลาก็ต่างกันแล้ว ก็ มันก็เลย
ตั้งแต่แรกเลย
ได้เรียนรู้กับรถมาตั้งแต่แรก
ได้เรียนรู้ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าได้เปรียบคนอื่นเขาไหม
ผมว่าได้เปรียบครับ
ได้เปรียบใช่ไหม
ขับเอง
ทำเอง
เรา ขับเองทำเองคิดเองครับทั้งหมดมันสบายใจดีกว่าเราไปสั่งว่าคนขับต้องให้ขับแบบใจเรา
อ่าฮะ อืม
ใจเราสั่งไปยังไงเราไปอย่างนั้นเลยครับ
ไอผมถามนิดนึงคันนี้เวลาเข้าเส้นเข้าอยู่เท่าไหร่อ่ะ
อ่า248ครับ
248เลยเหรอโอ้เท่ากับเกือบ 250
ใช่ครับ สี่ ใช่ครับ
หลังจากที่เข้าเส้นไปแล้วแว็บแรกเลยที่หลายๆคนอยากรู้เลย
ครับ
มันรู้สึกอะไรอยู่พอมันผ่านเส้นไปแล้วด้วยความเร็วขนาดนั้น และล้อหน้าเรามันก็แค่เนี้ย
อ่า ใช่
อ่ะเรารู้สึกอะไรอยู่
ผมรู้สึกแบบจากใจเลยนะครับทำไมมันช้าจังวะ <laughs> คนแรงกว่ารถผมขับรถอะไรไม่กลัวเลย
จริงเหรอ จริงเหรอ รถวิ่ง200กว่าแล้วเข้าเส้นไปแล้ว
ใช่ครับ ทำไมมันช้าจังวะ
ตอนเราออกตัวไปตั้งแต่ชักคลัตช์โป้งเลยเนี่ย
<laughs> ครับ
เราทดเวลาวิในใจไหมจนกว่ามันจะเข้าเส้นเรารู้ตัวเองไหมว่ารถเราอะวิ่งได้ประมาณกี่วิ
ขับบางทีมันใจเรามันไปแล้วใจเรามันต้องการที่จะไวกว่านี้แต่จริงๆรถก็มาไวแล้วแหละครับ
อือ
ใจแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะพี่ใช่แต่อย่างผมเนี่ยใจผมว่ามันทำไมมันช้าจังวะรถอะไรเงี้ยเออ
ขับ 200กว่าบอกช้า
เออ
ไอ้พวกเราที่ขับ120 140โอ้โหแม่งเก่งแล้ว
<laughs> ครับ
ก็โอเคนะครับโดยประมาณอย่างที่บอลบอกคือประสบการณ์นักแข่งด้วยแล้วก็ความพร้อมของรถแต่ละคัน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ความพร้อมของอุณหภูมิ
ใช่
ของพื้นแทร็ก
ใช่
เนาะโดยประมาณก็ประมาณนี้
ใช่รายละเอียดทั้งหมดสำคัญทุกอย่าง
ทุกอย่างทุกเม็ดทีมช่างทีมสวิตก็สำคัญทุกคน
ใช่ครับ สำคัญครับบอกลงบอกลายอะไรเงี้ยครับใช่
แจ๋ว
เสพติดความเร็ว
เอาแล้ว เอาแล้วนี่แหละครับ ที่มาที่ไปของพุทธคุณบอลบุ๊ค เปิดวาร์ปหน่อยช่องทางการติดต่อ
ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ครับธีรเศรษฐ์จันทวิมลครับ แล้วก็ทางเพจนะครับบอลบุ๊ก Racing Shop ครับ ครับผม
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่
TikTok ก็มี
มี TikTok ด้วยไป
TikTok ด้วยบอลบุ๊กเหมือนกันครับ โอเคครับ
เข้าไป search กันได้นะครับอยากพูดอยากคุยอะไรอยากปรึกษาอะไรโทรไปหา
ครับ
DM ไปหากันก่อนได้
ได้ครับยินดีให้คำแนะนำครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะรอดูว่าเลข8ของเรามันจะมาไหม
ครับ ใช่
ทีมงาน Truck Only เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณมากครับ
ลุยๆสู้ๆนะครับผม
ลุยครับ
วันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ